สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านครับพบกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสายชั้นป .6 นะครับเราก็พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ2ครั้งนะครับในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่21นะครับของภาคเรียนที่2นะครับเรากำลังอยู่ในเรื่องของลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยนะครับเราได้รับความรู้ไปแล้วถึงลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยถึง4ภาคด้วยกันนะครับ อันประกอบไปด้วยภาคเหนือนะครับเราก็ได้รับความรู้แล้วว่าภาคเหนือเนี่ยมีลักษณะภูมิประเทศเป็น ทิวเขานะครับแล้วก็ภูเขาสูงนะครับแล้วก็สลับกับ ที่ราบระหว่างภูเขานะครับเป็นที่ราบนะแคบๆนะครับแล้วก็มี เป็นต้นน้ำนะครับของแม่น้ำหลายสายเนี่ยนะครับนะที่มีต้นกำเนิดนะในภาคเหนือเนี่ยนะครับนี่ก็คือลักษณะของ ภาคเหนือนะ เราก็ได้รับความรู้ไปภาคที่2ก็คือภาคกลางนะครับลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางก็คือเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับมีดินที่อุดมสมบูรณ์เกิดจากการที่เป็นพื้นที่รับนะครับน้ำนะตะกอนดินนะครับจากเทือกเขาทิวเขาต่างๆทั้งในภาคเหนือภาคตะวันตกนะครับแล้วก็ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเป็นขอบภูเขาเนี่ยก็จะพัดพาเอาดินตะกอนนะครับปุ๋ยทางธรรมชาติเนี่ยมาอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางก็เลยเหมาะแก่การปลูกพืชนะครับแล้วก็ทำการเกษตร ภาคต่อมาภาคที่3ที่เราได้ศึกษากันก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับก็เป็นดินแดนแห่งที่ราบสูงนะครับก็คือมีแนวทิวเขาเนี่ยที่อยู่ทางทิศตะวันตกของภาคเนี่ยนะครับนะจึงทำให้ลักษณะของ พื้นดินใน ภาคอีสานเนี่ยนะครับนะมีความลาดเอียงนะครับแล้วก็ ทำให้ดินสภาพดินเนี่ยนะครับมีความแห้งแล้งในฤดูแล้งนะครับที่เป็นดินปนทรายต่างๆนะเป็นที่ราบแอ่งกระทะนะครับนั่นก็คือลักษณะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคตะวัน ออกนะครับก็เป็นอีกภาคหนึ่งนะครับที่เป็นที่ราบชายฝั่งทะเลนะครับแล้วก็มีที่ราบนะครับระหว่างภูเขานะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำสายสั้นๆนะครับก็เป็นลักษณะของภาคตะวันออก นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา เรียนรู้กันอีก2ภาคที่เหลือนะครับก็คือภาคตะวันตกและก็ภาคใต้นะครับว่ามีลักษณะนะครับทางกายภาพนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันที่จุดประสงค์กันเลยนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับสำหรับในชั่วโมงนี้ก็ยังคงใช้ นะครับจุดประสงค์ตัวเดิมนะครับก็คืออธิบายลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยได้นะครับวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพโดยใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ได้นะครับเห็นความสำคัญของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปว่ากันเลยนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดในชั่วโมงนี้นะครับชั่วโมงที่ 21 นะครับก็ทำเช่นเดิมนะครับว่าให้นักเรียนนะครับหยิบเอา สมุดแบบฝึกของพวกเราขึ้นมานะครับแล้วก็เขียนที่หัวกระดาษว่าแบบฝึกหัด ภาคเรียนที่ 2 ชั่วโมงที่ 21 นะครับพร้อมขีดเส้นใต้สีแดง 2 เส้นเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ลอกโจทย์ทีละข้อนะครับนะข้อ 1 ถามว่าภาคตะวันตกของประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใดนะครับเดี๋ยวหาความรู้ได้ในสไลด์เช่นเดิมนะครับ หรือหนังสือหรือไปค้นคว้าด้วยตัวเองก็ได้นะครับ ข้อที่ 2 ภาคใต้ของประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใดนะครับก็ เช่นเดียวกับข้อ 1 เลยนะครับเมื่อตอบเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้นะครับ มาทบทวนเหมือนเดิมนะครับภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยของเรานะครับประเทศไทยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ภูมิภาคด้วยกันนะครับ ที่ประกอบไปด้วยภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็คืออยู่ทางทิศเหนือของประเทศไทยนะครับ ภาคกลางก็คืออยู่ตรงกลางของประเทศไทย นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ภาคตะวันออกก็เพราะว่าอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทยนะครับภาคตะวันตกนะครับก็เพราะว่าอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทยนะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับเพราะว่าอยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทยนะประเทศไทยของเราก็เลยแบ่งออกเป็นทั้งหมด6ภูมิภาคนะครับ ลักษณะทางกายภาพนะครับนะก็เอามาให้ดูนะครับดูบ่อยๆเดี๋ยววันนี้จะมีนะครับอีก2ภาคมาให้ดูดังนั้นนะเราก็ดูภาพรวมนะครับว่าลักษณะของภูมิศาสตร์นะครับนะในแต่ละบริเวณเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะที่ผสมกัน นะครับนะไม่ได้นะเช่นทิวเขาสูงหรือหุบเขาเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ไปในแนวภูเขานะครับในทุกๆภาคก็จะมีแนวนะทิวเขาสูงนะครับแต่ในภาคเหนือเนี่ยนะครับก็จะมีมากกว่าภาคอื่นๆนะครับส่วนภาคตะวันตกเป็นภาคที่มีขนาดแคบเดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนด้วยนะครับก็จะ ได้เห็นนะครับลักษณะของแนวทิวเขาที่ ทอดตัวต่อเนื่องนะครับนะก็คือแนวทิวเขาของถนนธงชัยเนี่ยนะครับต่อเนื่องยาวไปถึงทิวเขาตะนาวศรีเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีลักษณะนะครับเป็น ทิวเขาเป็นภูเขาสูงนะครับนะ ภาคใต้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้จักกับลักษณะของภาคใต้นะครับว่าเป็นลักษณะของคาบสมุทรนะครับคาบสมุทรก็คือลักษณะที่เป็นแหลมนะครับยื่นนะครับลงไปในทะเลขนาบด้วยทะเลทั้งสองด้านนะครับนะหรือ3ด้านก็แล้วแต่นะครับนะก็ จะเป็นลักษณะของภาคใต้นะครับนะที่ราบแอ่งกระทะนะครับหรือที่ราบสูงนะครับนะเป็นที่ราบนะครับลุ่มแม่น้ำนะครับเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและที่ราบชายฝั่งทะเลนั่นก็คือลักษณะนะครับนะของประเทศไทยของเรานะครับในแต่ละภาคก็ไม่ได้ว่าจะมีลักษณะเดียวนะครับนะก็สามารถที่จะนะครับ ผสมได้ตามลักษณะของแต่ละพื้นที่นะครับการประกอบอาชีพก็จะเป็นนะสิ่งที่นะก็จะแตกต่างกันไปนะครับตามสภาพนะครับถิ่นที่อยู่ของแต่ละนะครับภูมิภาคแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับกับ ภาค แรกของวันนี้ก็คือภาคตะวันตกนะครับภาคตะวันตกเนี่ยนะครับ ก็คือภาคที่อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับของประเทศไทยนะครับถ้าเราดูในแผนที่อันนี้นะครับนะเราก็จะเอาลองหาก่อนสมุทรสงครามอยู่ตรงไหนสมุทรสงครามเนี่ยนะครับอยู่ตรงอ่าวกอไก่นะครับนะครับตรงนี้คืออ่าวกอไก่เราอยู่ตรงนี้จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยนะครับนะเราจะอยู่ติดกับภาคตะวันตกนะครับเพราะภาคตะวันตกเป็นภาคที่นะเป็นจังหวัดเดียวนะครับนะตั้งแต่จังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับราชบุรีนะครับเพชรบุรีแล้วก็ถึงประจวบคีรีขันธ์เลยนะครับเป็นจังหวัดเดียวๆนะครับของนะประเทศไทยของเราเนี่ยถ้าเราดูตามลักษณะของสีนะครับนะดูในคำ อธิบายสัญลักษณ์เนี่ยเราก็จะเห็นว่านะครับจุดสีแดงเนี่ยนะครับจุดสีแดงจุดนี้นะครับนะคือที่ตั้งของจังหวัดนะครับส่วนเส้นปะสีแดงนี่ก็คือเขตแบ่งประเทศเพราะว่าภาคตะวันตกเนี่ยนะครับก็จะติดกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศเมียนมานะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์อื่นๆนะครับแต่สิ่งที่อยากจะให้ดูก็คือสัญลักษณ์ของระดับความสูงนะครับเดี๋ยวนะถ้าเราดูเป็นนะครับไม่ว่าจะเจอแผนที่อะไรเนี่ยมาดูคำอธิบายสัญลักษณ์ก่อนเพื่อนเลยเราก็จะเห็นว่าสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยนะครับ นะ ก็จะแสดงถึงว่าความมันสูงมากนะครับนะ ส่วนที่เป็นสีเขียวอ่อนนะครับนะก็จะมีความสูงแตกต่างกันออกไปนั่นก็คือสิ่งที่เราจะเข้าใจจากแผนที่นะครับเอามาดูลักษณะภูมิประเทศนะครับนะว่า ภาคตะวันตกมีลักษณะภูมิประเทศเป็นทิวเขาสูงวางตัวในแนวเหนือใต้แนวเหนือใต้ก็คือไหนทิศเหนือล่ะนะครับนะก็ท่องง่ายๆบนล่างขวาซ้าย นะบนล่าง ขวา ซ้ายนะครับเหนือใต้ออกตกนะครับนะท่องแบบนี้นะดังนั้นในแนวเหนือใต้ก็คือนี่บนลงล่างเห็นไหมครับแนวทอดตัวของแนวทิวเขาต่างๆนะ แล้วถัดจากทิวเขาก็จะเป็นพื้นที่ราบและพื้นที่ ลุ่มแม่น้ำต่างๆนะครับนั่นก็คือลักษณะนะครับของนะภูมิประเทศของภาคนะครับตะวันตกก็คือในพื้นที่เนี่ยนะครับถ้าเราดูในส่วนนี้นะครับจังหวัดเนี่ยกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวก็คือเป็นที่ราบนะครับแล้วก็ใจจังหวัดเนี่ยตั้งแต่ราชบุรีเพชรบุรีประจวบเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่นะติดนะต่อเนื่องกับทะเลนะครับนะ นั่นก็คือลักษณะนะครับเป็นทั้งที่ราบลุ่มแม่น้ำจะบอกว่าเป็นที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลได้หรือไม่ก็ได้ก็คือในตอนล่างของภาคนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอ่านหรือเราศึกษาแผนที่นะครับนะด้วยตัวเองได้เนี่ยนะครับเราสามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่นะที่มากกว่าในหนังสือหรือเอกสารที่ครูนำมาให้ดูได้นะครับก็คือเราวิเคราะห์ด้วยตัวของเราเองได้นะครับ ลักษณะภูมิอากาศนะครับก็เป็นร้อนชื้นสลับกับแล้ง นะเป็นพื้นที่อับฝนนะครับพื้นที่อับฝนเนี่ยคืออะไรนะเดี๋ยวเราก็จะได้รับความรู้นะครับพื้นที่อับฝนคุณเล่าให้ฟังก่อนนะครับก็คือ พื้นที่บางพื้นที่เนี่ยนะครับนะเขาเรียกพื้นที่อับฝนหรือพื้นที่เงาฝน เงาฝนเนี่ยนะ ก็คือไม่มีตัวตนจริงๆนะก็เพราะมันเป็นแค่เงานะครับลักษณะก็คือว่านะ ลมของนะพายุต่างๆที่มันนะวิ่งมาเนี่ยนะครับ มันจะเจอกับแนวของภูเขาเนี่ยพอมันมาชนกับภูเขาเนี่ยมันทำให้ฝนเนี่ยนะครับมันตกบริเวณเนี่ยหน้าเขาเนี่ยจำนวนมากแต่ถ้าบ้านเราอยู่ที่หลังเขานะ ลมมรสุมต่างๆเมื่อชนกับภูเขาเนี่ยนะครับนะ มันก็จะไม่ไปตกก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยนะครับเราร้อนเราไปออกกำลังกายมาแล้วมีคนมายืนบัง หน้าพัดลมเนี่ยนะครับเราอยู่ข้างหลังเขาเราก็จะไม่ได้รับลมนะเราก็จะร้อนนะเพราะอะไรเขามายืนบังก็เหมือนภูเขาที่มาบังกับ กลุ่มก้อนเมฆแต่ถ้าเกิดลมมรสุมเนี่ยมันมีกำลังแรงมันก็คือมันขึ้นสูงเลยข้างล่างก็มีข้างบนก็มีมันก็ผ่านเขามันก็จะมาตกที่หลังเขาบ้านเราได้บริเวณนี้นะครับนะก็จะเกิดขึ้นในจังหวัดแถวเพชรบุรีเนี่ยนะครับก็จะมีนะอยู่ใกล้ทะเลก็จริงแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำฝนเนี่ยนะครับเฉลี่ยในแต่ละปีน้อยน้อยมากเลยน้อยที่สุดในประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับบริเวณแบบนี้เขาเรียกว่าพื้นที่อับฝนหรือเงาฝนนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกครั้งนะครับตอนที่เราไปเจอกันในห้องเรียนนะครับ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับนะดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ นะครับยกเว้นบริเวณที่ราบลุ่มน้ำนะครับจะมีความอุดมสมบูรณ์มากมีปริมาณน้ำน้อยนะเนื่องจากเป็นพื้นที่อับฝนนะครับอย่างที่ครูอธิบายให้ฟังนะครับแบบง่ายๆเมื่อสักครู่นี้แต่ถ้าใครยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับสามารถ สอบถามมาเป็นการส่วนตัวได้นะครับนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ เป็นพื้นที่ป่าไม้นะครับที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับนะนักเรียนเคยไปเที่ยวน้ำตกป่าละอูไหมครับนะพวกนี้นะก็จะเห็นว่านะป่าต้นน้ำก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือป่านะครับที่เป็นป่าต้นน้ำนะครับในอุทยานแห่งชาติต่างๆนะครับแถวจังหวัดกาญจนบุรีก็ยังมีอยู่มากมายนะครับ นั่นก็คือทรัพยากรธรรมชาติ เอามาดูนะครับจากสไลด์นี้นักเรียนก็จะเห็นนะครับพอเขาลบนะพื้นที่อื่นๆออกไปแล้วเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะเห็นอะไรบ้างนะครับนะเราก็จะเห็นคำนี้นะครับเขียนว่าแนว เขาถนนธงชัยนะครับนะ ก็จะพาดตัวมาตั้งแต่ทางภาคเหนือเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นทิวเขาต่อเนื่องมาจากภาคเหนือมีลุ่มนะแม่น้ำที่เป็นและเป็นที่ราบชายฝั่งทะเลนะครับนะดังนั้นเนี่ยบริเวณที่นะอยู่ติดกับทะเลก็จะเป็นนะที่ราบชายฝั่งทะเลนะครับนะดังนั้นเป็นทั้งแนวทิวเขานะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับอย่างเช่นจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแควใหญ่แควน้อยและก็แม่น้ำแม่กลองนะของบ้านเรานั่นเองนะครับ ซึ่งไหลมาตั้งแต่กาญจนบุรีผ่านจังหวัดราชบุรีนะครับนะ แล้วก็นะมาออกสู่นะครับแม่น้ำแม่กลองนะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนะครับของแนวทิวเขานะครับที่ทอดตัวพอมารับกับแนวอีกแนวหนึ่งก็คือแนวทิวเขาตะนาวศรีนะครับถ้านักเรียนเนี่ยนะครับนึกภาพนะครับว่านะเรานะวิ่งมาเส้นถนนพระราม2เนี่ยนะครับนะแล้วก็มุ่งหน้าไปทางจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับจะไปเจอแยกที่ชื่อว่าแยกวังมะนาวนะตรงแยกวังมะนาวเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดว่าเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับนะขึ้นไปแบบนี้ก็จะไปจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลงไปทางซ้ายมือก็จะไปเพชรบุรีไปประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ลงใต้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีแนวภูเขาเนี่ยนะครับนะอยู่ในทอดตัวในแนวเนี้ยนะครับตลอดเส้นทางเลยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของแนวทิวเขาที่ชื่อว่าตะนาวศรีนั่นเองนะครับ ซึ่งใน ลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาก็จะเป็นนะสถานที่ที่มีน้ำตกเป็นแหล่งต้นน้ำนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเช่นน้ำตกทีลอซูเป็นน้ำตกขนาดใหญ่นะครับมีความสูงถึง300 เมตรนะครับ สูงมากนะครับนะแล้วก็ดูจากภาพก็ได้ว่าสวยงามมากนะครับอยู่ในส่วนหนึ่งของแนวทิวเขาถนนธงชัยนะครับก็อยู่ในจังหวัดตากนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็ไปท่องเที่ยวนะครับหรือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับนะก็เป็นสะพานที่มี ประวัติศาสตร์นะครับในสมัยสงครามโลกนะครับครั้งที่2เนี่ยนะครับกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ กวาดต้อนเชลยศึกนะครับสัมพันธมิตรต่างๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นชาวตะวันตกเนี่ยนะครับให้มาสร้างทางรถไฟเพื่อจะ มุ่งตรงไป บุกพม่านะครับนะแต่ก็ทำไม่สำเร็จนะครับแล้วก็มีผู้ที่ล้มตายเสียชีวิตเนี่ยนะครับนะจากการสร้างสะพานเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับพวกเราก็คงจะเคยไปนะครับ เขื่อนศรีนครินทร์นะครับก็เป็น ต้นกำเนิดนะครับอยู่บนแม่น้ำแควใหญ่นะครับก็เป็นต้นกำเนิดของภูเขามีการไป ใช้ประโยชน์นะครับในการกักเก็บน้ำนะครับ อ้าวมาดูกันต่อนะครับถึงภาคใต้บ้างนะครับภาคใต้นะดินแดนด้ามขวานนะขวานโบราณของเราถ้าเราดูในกรอบนี้นะครับก็อยู่นะต่อไปจากจังหวัดนะประจวบคีรีขันธ์นะครับเราก็จะถือว่านะ เดี๋ยวเราจะมีความรู้อีกตัวหนึ่งก็คือลักษณะภูมิอากาศนะครับลักษณะภูมิอากาศเนี่ยนะครับเราก็นะ จะแบ่งนะครับอีกแบบหนึ่งนะส่วน ภาคใต้นะครับเราก็จะแบ่งตามลักษณะทางกายภาพเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรเป็นต้นไปนะครับนะชุมพรอยู่นี่นะครับเนี่ยนะครับเราก็จะตัดแบ่งตรงนี้นะครับเราก็จะถือว่า14 จังหวัดภาคใต้นะครับ ก็จะมีทะเลเนี่ยนะครับขนาบข้างอยู่2ฝั่งก็คือตรงนี้นะครับชื่อว่าทะเลอันดามันนะครับ นะแล้วก็ทะเลอ่าวไทยนะครับในครั้งที่เกิดขึ้นยักษ์สึนามินะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับก็ ฝั่งอันดามันก็จะได้รับผลกระทบนะครับจากคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดเนี่ยนะได้มากนะครับนะมีโอกาสเกิดมากกว่านะในฝั่งอ่าวไทยเพราะว่า ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ใกล้แนวรอยเลื่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องแนวรอยเลื่อนให้ฟังในโอกาสเรื่องของนะครับภัยพิบัตินะครับอีกครั้งหนึ่งนะเอามารู้จักภาคใต้กันนะครับนะลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้เป็นแบบคาบสมุทรมีทิวเขาสูงอยู่ตรงกลางและมีที่ราบชายฝั่งทะเลขนาบอยู่ทั้งสองด้าน นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับภาคใต้ก็จะได้รับสมญานามนะครับหรือชื่อที่คนมักจะเรียกกันก็คือดินแดนฝน8แดด4นะครับ ฟังคำนี้ดีๆนะครับนะฝน8แดด4เนี่ยนะครับมีความหมายนะครับก็คือว่าใน1ปีเนี่ยนะครับ มี12เดือนเนี่ยนะครับ ภาคใต้จะเป็นภาคเดียวของประเทศไทยก็ว่าได้ที่นะมีฝนอยู่ทั้งหมดนะ8เดือนนะ มีแดดก็คือนะฤดูร้อนธรรมดาเนี่ยอยู่4เดือนนะครับฝน8แดด4นะครับแต่ภาคอื่นๆเนี่ยจะมีนะฤดูกาลนะครับ ถึง3ฤดูนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าลักษณะภูมิอากาศของภาคใต้เนี่ยนะครับเป็นแบบร้อนชื้นเพราะมีทะเลขนาบอยู่ทั้ง2ด้านจึงได้รับอิทธิพลจากทะเลและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อย่างเต็มที่นะครับ ทำให้มีฝนตกชุกตลอดทั้งปี นะครับ และ อุณหภูมิเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 26-28 องศา มีอยู่2ฤดูก็คือ ร้อนกับฤดูฝน นะครับ ถ้ามีร้อนกับฝนฤดูอะไรที่หายไปก็คือฤดูหนาวจะหายไปเพราะว่าลมมรสุมเนี่ยนะครับนะ ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับที่จะพัดพาความหนาวเนี่ยนะมันแผ่ลงมาเนี่ยนะครับนะอิทธิพลแผ่ลงมาเนี่ยไม่ถึงภาคใต้นะครับเพราะว่าเขามีทะเลขนาบข้างเนี่ยนะครับนะแต่อิทธิพลเนี้ยมันก็จะมีผลเราก็จะพบว่าถ้าเราดูพยากรณ์อากาศนะครับ ถ้าเขาบอกว่าภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงนะครับ 1-2 องศาหรือ 2-3 องศาก็ว่าไปนะครับภาคใต้เนี่ยนะครับ คลื่นลมมันจะแรง นะครับนะคลื่นลมก็จะแรงขึ้นนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับ เป็น อิทธิพลลมมรสุมเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ภาคใต้เนี่ยนะครับมีฝนตกบางแห่งถึงตกมากจนน้ำท่วมก็มีนะครับนี่ก็คือลักษณะนะครับที่แตกต่างเลยก็คือฝน8แดด4เป็นสมญานามที่เรียกคนในภาคใต้นะดินแดนฝน8แดด4ก็คือนะถ้าบอกว่า1ปีมี3ฤดูนะครับก็คิดง่ายๆก็คือฤดูละ4เดือนนะ4 3 12ดังนั้นเมื่อไม่มีฤดูหนาวนะครับนะ ฤดูหนาวของเขาก็คือกลายเป็นฤดูฝน นะครับนะ ฤดูหนาวของเราก็จะกลายเป็นฤดูฝนของภาคใต้นั่นเองนะครับ ทรัพยากรนะครับดินเนี่ยนะเป็นดินที่น้ำท่วมถึงมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำนะแหล่งน้ำเกิดจากทิวเขาทางนะตะวันตกนะครับนะและทางตอนกลางของภาคใต้นะครับเป็นป่าไม้มีป่าดิบป่าเบญจพรรณป่าชายเลนป่าพรุนะครับป่าพรุเนี่ยก็คือเป็นป่าที่มีลักษณะเป็น ป่าที่นะ น้ำขึ้นนะครับน้ำท่วมเนี่ยนะครับอยู่นะบ่อยครั้งเลยต้นไม้ก็ต้องมีการปรับตัวคล้ายๆป่าชายเลนนั่นแหละนะครับที่จะต้องปรับตัวให้สามารถอยู่กับน้ำท่วมขังได้เป็นระยะเวลาที่นานนะครับก็จะเป็นลักษณะเด่นที่นะในภาคอื่นๆเนี่ยจะไม่รู้จักนะครับหรือจะไม่ค่อยพบป่าที่เรียกว่าป่าพรุนะครับสักเท่าไหร่นะนี่ก็คือลักษณะถ้าเราดูลักษณะนะครับของแนวทิวเขาในภาคนะใต้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีแนวอยู่เรียกว่าแนวทิวเขาที่ชื่อว่าแนวทิวเขาภูเก็ต แนวทิวเขาภูเก็ตเนี่ยนะครับนะก็เป็นแนวทิวเขาที่ขวางกั้นกระแสลมนะครับเดี๋ยวพอพูดถึงเรื่องของลักษณะภูมิอากาศเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่านะแนวทิวเขาภูเก็ตเนี่ยนะครับมันเป็นจุดที่นะเป็นทิวเขาสูงเมื่อลมมรสุมเนี่ยนะครับนะมันพัดมาเนี่ยนะเมื่อมันพัดมาปะทะกับแนวทิวเขาภูเก็ตเนี่ยมันทำให้เกิดบริเวณที่ฝนตกเป็นจำนวนมากนะครับนะ ฝนมันก็เลยตกเป็นจำนวนมากนะครับทำให้บริเวณตรงนี้มีพื้นที่ที่นะครับ ฝนตกมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับนะ ที่จังหวัดระนองนะครับส่วนอันดับ2ก็คืออยู่ที่จังหวัดตราดนะครับเดี๋ยวจะได้อธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะครับแนวทิวเขาที่2เราก็จะเห็นว่ามีแนวทิวเขาอยู่ตรงกลางของภาคเลยแบ่งนะฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกก็คือภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็คือแถบนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็คือฝั่งนี้นะครับออกจากกันนะ มา ดูนะครับแผนภาพอันนี้บ้างนะครับลักษณะนะครับของภาคใต้บอกว่าเป็นแบบคาบสมุทรนะครับมีแนวทิวเขาสูงอยู่ตรงกลางนะและมีที่ราบชายฝั่งทะเลเนี่ยนะครับขนาบอยู่ทั้งสองด้านนะครับถ้าเราเห็นไหมครับนี่แนวทิวเขานครศรีธรรมราชแนวทิวเขาภูเก็ตแล้วก็จะมีอีกแนวทิวเขาหนึ่งที่นะครับขวางกั้นนะครับแบ่งแยกประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียชื่อว่าทิวเขาสันการาคีรีนะครับก็เป็นลักษณะนะครับของภาคใต้นะครับแล้วก็ จะมีเกาะแก่งนะครับเป็นอาชีพนะครับในการท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับก็จะมีเกาะสมุยเคยยินไหมครับเกาะพะงันเกาะเต่านะ หมู่เกาะอ่างทองนะครับคนก็จะไปดำน้ำชมปะการังนะครับมีแหลมตะลุมพุกนะครับนะ แล้วก็จะมีหมู่เกาะนี่ซิมิลันนะครับนะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่นิยมไปมาดำน้ำชมปะการังกันเพราะว่ามันสวยงามนะครับภูเก็ตก็เป็นเกาะนะเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีฐานะเป็นจังหวัดด้วยมีขนาดใหญ่กว่าจังหวัดสมุทรสงครามบ้านเราเสียอีกนะครับ ก็ยังมีเกาะอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่คนนิยมไปท่องเที่ยวนะดังนั้นสิ่งที่เราควรจะจดจำเรื่องเกาะก็คือเกาะใดอยู่ในอ่าวไทยอยู่ในภาคใต้อยู่ในภาคตะวันออกอยู่ในนะฝั่งอันดามันมีเกาะที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับเราชมข่าวเขาพูดถึงเกาะนะพะงันเราจะได้รู้ว่าเกาะพะงันมันอยู่จังหวัดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาดูนะคนก็ชอบไปท่องเที่ยวเพราะมีลักษณะทางกายภาพที่สวยงามเนี่ยนะครับเขาก็จะมีนะเขาเรียกกุ้ยหลินเมืองไทยกุ้ยหลินนะครับเป็นนะป่าหินนะครับที่มีความงดงามอยู่ในประเทศจีนนะครับนะแล้วก็ที่เขื่อนรัชประภาเนี่ยนะครับนะเมื่อมีการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำเนี่ยนะมันก็เลยเข้าไปท่วมนะครับนะมันก็จะมีอย่างภาพเนี้ยนะครับคนก็จะไปล่องเรือกันเพื่อไปถ่ายภาพนะครับไปชมความงามของเกาะแก่งที่เป็นภูเขาเนี่ยนะครับแบบนี้นะเราก็จะมีการไปสร้างนะครับเป็นรีสอร์ทนะครับเป็น ที่อยู่กลางน้ำนะครับนะเป็น แพนะไปเช่านะครับทำกิจกรรมทางน้ำที่สวยงามนะครับถ้ามีโอกาสนักเรียนก็ลองไปท่องเที่ยวนะครับ นะเกาะปันหยีนะครับเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับซึ่งไปสร้างกันอยู่เนี่ยนะครับนะ กลางทะเลก็ว่าได้นะครับพื้นที่นะครับนะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับปักเสาอยู่นะ บนทะเลนะครับก็เป็นหมู่บ้านชาวประมงที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมไปท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จะมีนะครับอีกมากมายหลายที่เลยนะครับอย่างเช่นทะเลสาบสงขลาก็เป็นทะเลสาบน้ำจืดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับนะก็ เป็นสิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่น่าสนใจนะครับ เอามาสรุปวันนี้นะครับนะก็คงจะได้รับความรู้ไปสำหรับภาคใต้กับภาคตะวันตกนะครับนักเรียนก็คงจะตอบได้แล้วนะครับว่าใน ภาคใต้นะครับของประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใดนักเรียนก็สรุปและตอบมานะครับเช่นเดียวกับข้อ1นะครับว่าภาคตะวันตกของประเทศไทยมีลักษณะเป็นแบบใดนักเรียนก็สรุปและตอบมาเช่นเดียวกันนะครับ ชั่วโมงนี้ก็เดี๋ยวเวลาที่เหลือเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไป ทำงานนะครับแล้วก็อย่าลืมส่งนะครับ รักษาสุขภาพครับแล้วพบกันในชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ